บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิต ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสืบต่อไป ในอริยมรรคมีองค์8ประการที่กล่าวมาแล้วโดยลำดับนั้น ผู้ศึกษาจะพบว่า องค์อริยมรรคนั้นเป็นการจำแนกออกไปในเชิงการปฏิบัติเท่านั้นเอง แต่เมื่อบุคคลนำมาประพฤติปฏิบัติแล้ว ต่างก็เป็นปัจจัยอิงอาศัยซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือหลักสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบและหลักสัมมาสังกัปปะความดำริชอบ ซึ่งเป็นตัวปัญญาสำหรับใช้พินิจพิจารณาเหตุผลของบุคคลนั้น เป็นอุปการธรรมที่จะนำให้ อริยมรรคองค์อื่นๆบังเกิดขึ้นและมีการประพฤติปฏิบัติโดยสมบูรณ์สืบๆไป เพราะความเห็นชอบและความดำริชอบเป็นเหตุให้การเจรจาของบุคคลนั้นเป็นไปในทางที่ชอบ และทำการงานในทางที่ชอบ กลายเป็นสัมมาวาจาและสัมมากัมมันตะ แม้สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีวิตชอบซึ่งจะกล่าวต่อไปก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน คืออิงอาศัยสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ เป็นตัวให้การให้เกิดขึ้นและเป็นตัวกำหนดขอบข่ายของการประพฤติปฏิบัติแห่งบุคคลทั้งหลาย สัมมาชีวะคือการเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงไว้เป็นข้อความสั้นๆว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ละการเลี้ยงชีวิตด้วยมิจฉาชีพแล้ว ดำรงชีวิตด้วยสัมมาชีพดังนี้ นี้ชื่อว่าสัมมาอาชีวะ พระพุทธดำรัสที่สัตว์เกี่ยวกับสัมมาชีวะจึงมีข้อความสั้นๆเพียงเท่านี้ ถ้าจะถามว่าทำไมจึงไม่มีการจำแนกแจกแจงออกไปพิสดารเช่นเดียวกับองค์อริยมรรคข้ออื่น ทั้งนี้ก็เพราะว่า ฐานะหน้าที่อาชีพของคนในสังคมนั้นแตกต่างกัน สัมมาอาชีพของบุคคลในฐานะหนึ่ง อาจจะเป็นมิจฉาชีพของคนในฐานะหนึ่งก็ได้ ยกตัวอย่างการเที่ยวไปบิณฑบาตของภิกษุทั้งหลายนั้น ถือว่าเป็นสัมมาชีพอย่างสูงสำหรับภิกษุทั้งหลาย แต่ถ้าหากว่าชาวบ้านจะเที่ยวไปบิณฑบาตเช่นนั้นบ้าง ก็กลายเป็นมิจฉาชีพสำหรับชาวบ้านไป เพราะฉะนั้นเมื่อทรงจำแนกแสดง สัมมาชีพก็ทรงแสดงไปตามฐานะ ตามหน้าที่ของบุคคลนั้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขั้นของการครองเรือน ก็ทรงแสดงหลัก สำหรับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในด้านจิตใจของบุคคลผู้นั้น เพื่อให้สามารถ ดำเนินชีวิตไปในทางที่เหมาะที่ควร ไม่ตกไปในขอบข่ายของงานที่เป็นมิจฉาชีพ โดยทรงเน้นหนักให้ บุคคลมีหลักใจคือสัจจะ มีความจริงใจต่อกัน เมื่อเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นก็ให้แสดงออกซึ่งความจริงใจ และเมื่อตนเองตั้งใจว่าจะประพฤติจะกระทำอะไร ก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ถูกต้องตามเป็นจริง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรือทำให้ หน้าที่การงานเหล่านั้นผิดพลาดไป ตามปกติแล้วจิตใจของบุคคลนั้น จะเกิดกิเลส และตัณหาคอยกระซิบ ให้บุคคลกระทำอะไรไปตามอำนาจ ของกิเลสเหล่านั้น ส่วนมากแล้วจะกระซิบไปในรูป ของความรักใคร่ความพอใจ ต้องการตอบสนองในสิ่งต่างๆซึ่งแน่นอนถ้าหากว่าบุคคลไม่พยายามควบคุมจิตใจเอาไว้บ้าง ในที่สุดการก้าวเดินไป ในคันลองแห่งธรรมะก็จะแวบออกไป ในด้านของอธรรม คือความผิดพลาดในการดำรงชีวิตก็จะบังเกิดขึ้น ดังนั้นจึงทรงสอนให้มีการฝึกจิตของตัวเอง พยายามฝึกหัดจิต ให้รู้เหตุรู้ผล สามารถอดกลั้นสามารถทนทานต่ออารมณ์ต่างๆได้ และในขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาเห็นว่าอารมณ์อันใดที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าปล่อยให้แสดงออกไปจะออกไปในลักษณะที่ไม่เหมาะไม่ควร ก็ข่มความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ ในกรณีที่เรื่องราวไม่เหมาะไม่ควรบังเกิดขึ้นแล้ว ก็ทรงสอนให้มีความอดกลั้นมีความทนทานต่อเรื่องราวเหล่านั้น โดยการอาศัยปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณา ไม่ได้หมายความว่าจะต้องอดทนไปทุกกรณี แต่ว่าในกรณีใด หากว่าไม่อดทนไว้แล้ว มีแต่เรื่องเดือดร้อนเสื่อมเสียบังเกิดขึ้น ก็ให้อดทนต่อเรื่องเหล่านั้นเอาไว้ ซึ่งสิ่งที่จะต้องอดทนนั้นเมื่อจำแนกออกไปแล้วก็มีอยู่4ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติความวิปริตแปรปรวนทางธรรมชาติ ประการที่สองเกี่ยวกับการประกอบภารกิจการงานซึ่งจะต้องมีความเหนื่อยยากลำบากเป็นธรรมดา บุคคลจะต้องอดทนต่อความเหนื่อยยากลำบากเหล่านั้น และความทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโรคภัยไข้เจ็บหรือเพราะอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแก่ร่างกายของตนบุคคลก็ต้องอดทนเอาไว้ เฉพาะอย่างยิ่งก็คืออดทนต่อความเจ็บใจ ที่เกิดขึ้นมากระทบจิต ทำจิตให้เกิดความเครียดแค้นชิงชัง ใครที่จะโต้ตอบใครที่จะด่าตอบประหารตอบเป็นต้นก็ให้อดทนต่อเรื่องเหล่านั้นเอาไว้ และในขณะเดียวกันก็ให้มีการเสียสละ วัตถุสิ่งของเป็นการเกื้อกูลกันบ้าง เป็นการสกัดกั้นไม่ให้ประพฤติละเมิดในทางศีลธรรมบ้าง แล้วให้เสียสละอารมณ์ ซึ่งตามปกติแล้วมักจะเกิดขึ้นเวลาคนตั้งใจว่าจะกระทำความดี เห็นว่าอารมณ์อันใดที่เป็นอุปสรรคในการกระทำความดีก็ให้สละอารมณ์เหล่านั้นออกไป ตลอดถึงเพียรพยายามสละ เครื่องเศร้าหมองใจต่างๆที่บังเกิดขึ้น นี่ถือว่าเป็นหลัก ในการดำรงชีวิตเป็นฆราวาสของบุคคลทั้งหลาย แต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากหน้าที่ของคนเรานั้นแตกต่างกันดังที่กล่าวมาแล้ว ก็ทรงแสดงธรรมะในรูปของหน้าที่ คือหมายความว่าให้บุคคลปฏิบัติ ตามหน้าที่ของตนให้ถูกต้องสมบูรณ์ ในเรื่องของหน้าที่นั้นทรงจำแนกเอาไว้โดยวิจิตรพิสดาร ยกตัวอย่างเช่นงานการค้าขาย ก็ทรงแสดงเอาไว้ ว่าคนที่เป็นชั้นของอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามองค์อริยมรรคทั้ง8ประการนั้น การค้าขายนั้นก็ค้าขายไปได้ตามปกติ แต่ว่าในขณะเดียวกันบางสิ่งบางอย่าง คือสิ่งที่นำมาขายบางอย่างนั้น เมื่อคนซื้อไป จะกลายเป็นพิษเป็นภัยแก่บุคคลเหล่านั้น ก็ให้งดเว้นไม่ค้าขาย สิ่งเหล่านั้น เช่นการค้าขายสุรา ค้าขายยาพิษค้าขายเครื่องประหาร ตลอดถึงค้าคนเป็นต้น การกระทำเหล่านี้จะพบว่า มีลักษณะเบียดเบียนตนเองด้วย เบียดเบียนบุคคลอื่นด้วย หลักในขั้นของศีลนั้นบุคคลสามารถกำหนด แนวในการประพฤติปฏิบัติได้ว่า เรื่องของศีลนั้นทรงกำหนดมาตรในการตัดสินเอาไว้ว่าการกระทำนั้นจะต้องทำตนเองให้เดือดร้อนด้วย ทำบุคคลอื่นให้เดือดร้อนด้วย ให้ลองสังเกตว่า ในเรื่องของสัมมาวาจาก็ดีในเรื่องของสัมมากัมมันตะคือทำการงานชอบก็ดีนั้น แต่ละข้อที่บุคคลประพฤติล่วงไปแล้วจะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นทั้งแก่ตนและบุคคลอื่นทุกอย่าง สัมมาชีวะก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน คือเป็นเรื่องของศีล เป็นขั้นการปฏิบัติที่ต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น บุคคลจะต้องระมัดระวังในกรณีที่ทำความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น และการปฏิบัติโดยทำนองนี้ ทรงชี้เจาะจงไปในเรื่องนั้นๆยกตัวอย่างเช่นว่าหน้าที่การงานของบุคคลทั่วไปนั้น บุคคลจะต้องทำการงานนั้นด้วยความหมั่นขยัน ไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบาก ไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรคต่างๆเป็นต้น เพราะว่าการกระทำเช่นนั้น จะมีลักษณะเบียดเบียนตนเอง คือทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ตลอดไป และในขณะเดียวกัน หากมีภาระความรับผิดชอบต่อบุคคลอื่น ก็จะสร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่นด้วย ในขั้นของอาสัมมาชีวะจึงมีความเกี่ยวข้อง อยู่กับศีลข้อที่3เป็นประการสำคัญ คือหมายความว่าในขั้นของการประพฤติปฏิบัตินั้น จะต้องไม่มีลักษณะเป็นโจรกรรม คือการทำลายสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลอื่น หรือบางครั้งบางคราวก็เป็นฉายาโจรกรรมเป็นต้น คือหมายความว่าเป็นการริดรอนสิทธิที่บุคคลอื่นควรจะมีควรจะได้ แล้วบุคคลไปทำลายสิทธิเหล่านั้น ในขั้นของสัมมาชีวะก็ถือว่าไม่เป็นสัมมาชีวะ แม้การปฏิบัติราชการก็ทรงแสดงธรรมะ ของข้าราชการเอาไว้ โดยอเนกปริยาย ให้สังเกตว่าในคำว่าข้าราชการนั้น มีคำอยู่คำหนึ่งคือเวลาราชการ เวลาราชการนั้นหมายความว่าบุคคลจะต้องใช้เวลาในช่วงนั้น เพื่องานที่เป็นราชการ ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติได้ใช้เวลาในช่วงนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ของตนเอง คือเป็นไปทำงานในส่วนที่เป็นของตนแล้ว ในขั้นของการปฏิบัติก็ถือว่าทุจริตเพราะเป็นการขโมยเวลาซึ่งตนจะต้องให้แก่ราชการไปเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นแก่ตนเองหรือแก่บุคคลอื่น ทำลายสิทธิที่ราชการควรจะได้ผลประโยชน์ที่ราชการควรจะได้จากตน ตามลักษณะของงานนั้นๆให้สูญเสียไป เรื่องของอริยมรรคในขั้นของการประพฤติปฏิบัติจึงมีความละเอียดและละเมียดละไมอย่างนี้ ยิ่งไปกว่านั้น การปฏิบัติหน้าที่ของบุคคลทั้งหลาย ก็ได้ทรงแสดงงานที่เรียกว่าเป็นสัมมาอาชีพของบุคคลนั้นๆเอาไว้ เช่นในการพิจารณาตัดสินเรื่องราวอรรถคดีต่างๆในโรงศาล ก็ทรงแสดงไว้ว่าบุคคลจะต้องพิจารณาเทียบเคียง เหตุผล มูลคดีในกรณีนั้นๆแล้วตัดสินลงไปโดยเหตุโดยผล ไม่ผลุนผัน ไม่ให้ความลำเอียงบังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความลำเอียงเพราะรักใคร่กันที่เรียกว่าฉันทาคติความลำเอียงเพราะไม่ชอบกันเรียกโทสาคติความลำเอียงเพราะกลัวเรียกภยาคติ หรือความลำเอียงเพราะหลงที่เรียกว่าโมหคติ บังเกิดขึ้นครอบงำจิตใจ จะต้องทำความถูกต้องที่เรียกว่ายุติด้วยธรรมให้บังเกิดขึ้น แก่คู่กรณีทั้งสองฝ่าย และแม้ในงานอื่นๆก็ทรงแสดงหน้าที่อันบุคคลจะพึงประพฤติปฏิบัติเอาไว้ โดยทำนองเดียวกัน คือหมายความว่าคนแต่ละคนเมื่ออยู่ในจุดใด ก็ต้องปฏิบัติให้เหมาะให้ควรแก่ฐานะแก่หน้าที่ของตนในจุดนั้น โดยให้พยายามจับหลัก ว่าการกระทำนั้นจะต้องไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนบุคคลอื่น หรือว่าเบียดเบียนบุคคลอื่นส่วนเดียวหรือเบียดเบียนตนส่วนเดียวก็เป็นสิ่งที่ควรละเว้นเช่นเดียวกัน ซึ่งเรื่องเหล่านี้ ต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณาตัดสินว่าการปฏิบัติหน้าที่การงานของตนนั้น เป็นการเบียดเบียนลิดรอนสิทธิของบุคคลอื่นหรือไม่ แต่ว่าการจะพิจารณาให้เห็นได้ชัด ก็จำเป็นจะต้องขจัดความรู้สึกลำเอียงเข้าหาตน เพราะตามปกติแล้วคนมักจะมองไม่เห็นโทษของตัวเอง อย่างที่พูดกันว่า โทษบุคคลอื่นเห็นได้ง่าย แต่ว่าโทษของตนเห็นได้ยาก ทั้งนี้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าคนเรานั้นมีความรักตนถนอมตน ปรารถนาความสุขความเจริญแก่ตนถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวตนจะประพฤติกระทำในทางที่ไม่เหมาะไม่ควรลงไป แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ มีความรู้สึกว่า ตนไม่ได้กระทำผิด หรืออาจจะอ้างเหตุจำเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในการกระทำผิด เพราะฉะนั้นการจะวินิจฉัย งานหรือการกระทำของตนว่า มีลักษณะผิดต่อองค์อริยมรรคหรือไม่ ก็ต้องอาศัย ปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณา และขจัด อคติให้ออกไปจากจิตใจของตน หลักการปฏิบัติอีกประการหนึ่ง ซึ่งควรกำหนดเอาไว้ก็คือว่า ในขั้นของการเลี้ยงชีวิตนั้น พระพุทธศาสนาไม่ได้มีข้อห้ามให้บุคคลไป มักน้อยต่อสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าในขณะเดียวกันในขั้นของการใช้ความเพียรพยายาม ก็ทรงแสดงให้บุคคลใช้ความเพียรพยายามลงไป ในกิจการงานนั้น ได้เต็มที่ ในการสร้างงานในการสร้างผลิตผลต่างๆขึ้นมานั้น ขอเพียงแต่ให้กำลังนั้นเป็นกำลังที่ตนมีอยู่และใช้ไปโดยชอบธรรมเท่านั้น การจะตัดสินว่าชอบธรรมหรือไม่ชอบก็มีลักษณะอย่างที่ว่ามาแล้วคือคนอื่นเดือดร้อนหรือไม่หรือว่าตนเองเดือดร้อนหรือไม่ กำลังที่จะใช้ไปนั้นอาจจะเป็นกำลังทรัพย์สินกำลังคนกำลังสติปัญญาเป็นต้น บุคคลอาจลงทุนลงแรงไปเพื่อกิจการต่างๆให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาได้โดยไม่มีการเสียหาย ในขั้นของอริยมรรคแต่ประการใด ข้อนี้จะพบว่าคนระดับพระอริยบุคคลชั้นพระโสดาบันเช่นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและนางวิสาขา ก็ยังมีกิจกรรมมีการค้าขาย มีการทำนามีการ เลี้ยงโคเป็นต้นเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อถูกต้องตามหลักของศีลธรรมแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นความเสียหายอะไร และเมื่อได้สิ่งเหล่านั้นมาจะมากหรือน้อยก็ตาม บุคคลสามารถที่จะทำใจให้เกิดความพอใจเกิดความยินดีในสิ่งเหล่านั้นได้ โดยไม่เกิดละโมบโลภอยากได้ในทรัพย์สินในสิ่งของที่บุคคลอื่นได้มาหรือที่บุคคลอื่นมีอยู่ ก็ชื่อว่าเป็นการเลี้ยงชีวิตด้วยสัมมาอาชีพ เพราะว่าการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนั้น จะต้องนำความปลื้มใจนำความสุขใจให้เกิดขึ้นแก่บุคคลเหล่านั้น แต่ถ้าหากว่าได้มาแล้ว มีแต่ความไม่สบายใจมีความเดือดร้อนใจถูกความโลภความอยากได้แผดเผา ทรัพย์เหล่านั้นก็ไม่ชื่อว่าได้ทำหน้าที่ของตนคือสร้างความปลื้มใจให้เกิดขึ้นแก่บุคคล ในการซื้อหาจับจ่ายก็ให้ซื้อหาจับจ่ายไปตาม ฐานะตามความจำเป็นที่บังเกิดขึ้น โดยยึดหลักอย่างที่ได้ว่ามาแล้ว นี้ก็ถือว่าเป็นสัมมาอาชีวะสำหรับบุคคลผู้นั้นได้ ข้อนี้ให้สังเกตว่าหลักธรรมที่ทรงแสดงไว้โดยนัยยะอื่นๆโดยเฉพาะในข้อที่บุคคลจะต้องประพฤติปฏิบัตินั้น สรุปรวมลงก็สรุปรวมลงในองค์อริยมรรคทั้ง8ประการไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งทั้งนั้น ในขั้นของผู้ที่บวชมาในพระพุทธศาสนาก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ก็ทรงแสดงสัมมาชีวะของนักบวชเอาไว้เป็นอเนกปริยาย ซึ่งในเมื่อถึงชั้นของการประพฤติปฏิบัติแล้ว บุคคลจะเห็นความประณีตเห็นความเปลี่ยนแปลงในด้านจิตใจของบุคคลนั้นว่า มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นประณีตขึ้นสงบขึ้นสะอาดขึ้น ถ้าหากว่าบุคคลผู้นั้นได้ยึดหลัก ของสัมมาอาชีวะเอาไว้ ยกตัวอย่างในขั้นของการแสวงหาสำหรับนักบวชนั้น ทรงมีข้อบัญญัติข้อกำหนดเอาไว้ในชั้นของวินัยก็มีอยู่เป็นอันมาก และในชั้นของธรรมะนั้นเมื่อกล่าวโดยสรุปก็คือว่า การได้ปัจจัยของนักบวชนั้น จะต้องไม่กระทบกระทั่งศรัทธา และกระทบกระทั่งโภคะของชาวบ้าน คือหมายความว่าพระจะไปขออะไรชาวบ้านจนเขาเดือดร้อนนั้นไม่ได้ แต่ว่าเขามีอะไรเขาเกิดศรัทธาจะให้ได้เท่าไหร่เขาให้มา โดยเขาไม่เสื่อมเสียในด้านโภคะ และก็ไม่เสียศรัทธา ยกตัวอย่างว่าเขามีศรัทธาจะบริจาคได้สัก100แต่ว่าพระเกิดไปขอไปอ้อนวอนขอสัก1,000ก็ทำให้ศรัทธาก็เสียไปและโภคะเขาก็เสียไปด้วย อย่างนี้ชื่อว่าเป็นมิจฉาชีพ แม้ในขั้นที่ลึกซึ้งลงไปกว่านั้น การพูดการแสดงธรรมะ ของผู้ที่บวชมาในพระพุทธศาสนา เมื่อพูดแสดงไปแล้วมันมีลักษณะไปกระทบวัตถุสิ่งของอะไร เป็นตำนองผู้ฟังรู้สึกว่าพระต้องการจะได้สิ่งนั้นแล้วเขาถวายสิ่งนั้น พระจะรับไม่ได้ท่านถือว่าเป็นอเนสนาเป็นวิญญัต คือแสดงอาการขอต่อคนที่ไม่ควรขอ ในกรณีนี้ก็ยกเว้นสำหรับผู้ที่เขาปรารถนาเอาไว้เท่านั้น การปฏิบัติตามองค์อริยมรรคจึงทำให้จิตใจของบุคคลมีความสงบเย็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือบรรเทากิเลสสายโลภะลงไปเป็นอย่างมากทีเดียว การดำเนินชีวิตของบุคคลนั้นสามารถประสบความเจริญความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี โดยไม่จำเป็นจะต้องไปประพฤติผิดกฎหมายผิดศีลธรรม แต่ประการใด อริยมรรคทั้งสามประการในช่วงหลังคือจากสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและสัมมาชีวะนั้น เป็นส่วนศีลสิกขา คือเป็นข้อปฏิบัติที่เมื่อบุคคลได้ประพฤติปฏิบัติไปแล้วจะควบคุมกายควบคุมวาจาของบุคคล ให้ดำเนินไปในคันลองแห่งธรรมะ ถึงแม้ว่าบุคคลจะมีกิเลสอยู่มีความโลภความโกรธความหลงอยู่ แต่ว่าความโลภความโกรธความหลงเหล่านั้นจะไม่รุนแรงจนถึงควบคุมกายวาจาของบุคคลให้ประพฤติผิดไป ตราบใดที่องค์อริยมรรคเหล่านั้น ยังควบคุมการประพฤติปฏิบัติของบุคคลผู้นั้นอยู่ องค์อริยมรรคทั้งสามประการนี้ท่านเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาชีวมัทธกศีล แปลว่าศีลที่มีอาชีวะเป็นที่แปด ตามปกติแล้วคนจะไม่ค่อยได้รักษากัน ทั้งนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่ารักษายากกว่าศีลห้าและศีลอุโบสถที่รักษากัน ทั้งที่จำนวนก็มี8ข้อด้วยกัน ที่เป็น8ข้อนั้นโดยเรียงมาจากสัมมาวาจา4คือการงดเว้นจากการพูดคำเท็จ งดเว้นจากการพูดส่อเสียดงดเว้นจากการพูดคำหยาบงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ข้อนี้จะเห็นได้ว่าในศีลนั้นก็ห้ามเพียงเฉพาะมุสาเท่านั้น แต่พอถึงขั้นขององค์อริยมรรค แม้แต่การพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้คนอื่นเขาแตกกัน ใช้คำพูดที่หยาบคายร้ายกาจ หรือว่าพูดในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นผิดองค์อริยมรรคและผิดศีลในข้อที่ ในกลุ่มศีลที่เรียกว่าอาชีวมัตถกะคือมีอาชีวะเป็นที่8ตกลงว่าเป็นสัมมาวาจาเสีย4เป็นสัมมากัมมันตะ3คืองดเว้นจากการทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป รวมถึงการเบียดเบียนการทรมานการทรกรรมสัตว์ทั้งหลาย งดเว้นจากการได้มาซึ่งทรัพย์สิน โดยทางที่ไม่ชอบธรรม ไม่ว่าจะเป็นของบุคคลอื่นหรือของใครก็ตาม ข้อนี้มีเงื่อนไขที่ ละเอียดพิสดารออกไป และงดเว้นจากการประพฤติผิดในทางประเวณี รวมเข้าก็เป็น7ข้อด้วยกัน เมื่อรวมสัมมาชีวะเข้าไปด้วยก็เป็น8ข้อ แต่เนื่องจากสัมมาชีวะมีข้อกำหนด ในชั้นของการประพฤติปฏิบัติให้เหมาะให้ควรแก่ฐานะแก่หน้าที่ของบุคคลนั้นๆดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ในชั้นของการประพฤติปฏิบัติที่จะให้สมบูรณ์จริงๆจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่ถ้าหากว่าบุคคลมีฉันทะอุตสาหะ ที่จะชำระศีลของตน ให้บริสุทธิ์หมดจด ก็ควรจะปลูกฉันทะ และความพยายาม ในการที่จะเสริมสร้างองค์อริยมรรคของตนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไป ข้อนี้จะเห็นได้ว่า ในชั้นของศีล ที่มีจำนวนมากๆเช่นว่าศีลของพระนั้น เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วก็เป็นเรื่อง ของข้อบัญญัติที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้ คือห้ามไม่ให้ทำ ถ้าทำก็ผิด และอนุญาตให้ทำถ้าไม่ทำก็ผิด ประการที่สองก็เป็นเรื่อง ของอาจาระคือเรื่องของมัญญาตความประพฤติที่เหมาะที่ควร ประการที่สามก็เป็นเรื่องของอาชีวะคือการเลี้ยงชีวิตดังที่ได้กล่าวมาแล้ว และประการที่สี่ก็เป็นเรื่องของทิฏฐิ คือความคิดความเห็นที่เป็นตัวชี้นำให้พฤติกรรมทางกายทางวาจาของบุคคลเปลี่ยนแปลงไปตามความคิดความเห็นของบุคคลผู้นั้น ในขณะเดียวกันองค์ศีลถึงแม้จะมีมากมายเช่นนั้น แต่เมื่อบุคคลมีหลักใจอยู่ที่สัมมาทิฏฐิ คือความคิดเห็นในทางที่ชอบที่ควรแล้ว องค์ศีลถึงแม้จะมีมากมาย บุคคลเหล่านั้นสามารถปฏิบัติให้เป็นไปได้โดยเรียบร้อยและไม่รู้สึกว่ามากอะไร เพราะว่าใจที่สัมมาทิฏฐิที่เป็นสัมมาทิฏฐินั่นเองจะควบคุมอาการกายวาจาของบุคคลให้เป็นไปโดยปกติ เมื่อเป็นปกติก็ชื่อว่าเป็นศีลและศีลนั้นก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ศีลที่บุคคลได้อบรมกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำสมาธิให้บังเกิดขึ้น ดังนั้นสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ และสัมมาชีวะ ซึ่งเป็นส่วนศีลสิกขานั้น ชื่อว่าเป็นพื้นฐาน แห่งการประพฤติปฏิบัติและการก้าวไป ทางจิตใจเพื่อสู่ความสงบความประณีต ตามสมควรแก่การประพฤติปฏิบัตินั้นๆต่อแต่นี้ไปขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป